วันนี้มาชิม เป็ดตุ๋นนะเจ๊เล็กอำเภอวิเศษโต
แกงว่าอร่อยเลยไม่กินลูกชิ้นปลาไอ้ลูกชิ้นกูนะปลาอินทรี
ครับนานมาทีนึงโอ้โห ขับรถหลงครับหลง มาชิมครับนี่ น่องเป็นน่องเอาละนะรสชาติเหมือนเดิมเลย นะครับ มา ว่า สุดยอด น้ำซุป รสชาติเหมือนเดิมเลยครับ
ลมเย็นเย็น
ต้องซื้อกลับบ้านมันหนึ่งถุงนะ
เย็นเย็น
ฮะ อย่าลืมครับมาชิมได้นะครับ
ฝนตกแน่ลมเย็นเย็น
หนังเป็ด เจ๊เล็ก เมืองวิเศษ ถ้าไม่มา กินถือว่า
ดีเลยของหวัง
ผิด ครับนี่โอ้โห อาจารย์ คุณต่อยออกมาครับ นะ มา
เบอร์6
โอ้โหอีกทีเนี่ย ว้าวครับ สุดยอดครับ มาลองจุ๊บ ข้าวเปล่า นานๆมาทียังขับรถหลงนะครับ ครับอย่าลืมมาชิมครับเพื่อนๆ YouTube สุดยอดครับติดตาม กินเที่ยวไปบายลุงวีที่ติดตามครับ YouTube ครับสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบาย